กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยอยู่กับผมเองนะฮะโอม Doctor Channel นะฮะ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในเกม Human Grace อะไรนี่แหละนะฮะ ซึ่งเกมนี้นะฮะ หัวของเรานะฮะเป็นหนอนเรียบร้อย ไม่อยากจะเชื่อว่าหัวของเราเป็นหนอนนะฮะ ซึ่งทุกคนนั้นก็เป็นนะฮะ เพื่อนคนนี้ก็เป็นนะฮะ เอา อะไรมาเมื่อกี้ โอ้โห แขวนคอตาย อย่าไปลอกเลียนแบบที่บ้านนะครับ ว่าแต่อันนี้มันคืออะไรเนี่ย ที่เสาชิงช้า เงี้ยเงี้ย เป็นตาม นี่ มันมากอะ นิ้วนิ้ว คอขาด ใครก็ได้ที หัวหาย ใครขโมยไปนี่ เฮ้ว่าแต่ไอ้ตรงนั้นมันคืออะไรเนาะ อ้าวเพื่อนโอ้โห ว่าแต่หัวใครเนี่ย ชัดเจน รีเซ็ตเจ้าของ โอเคกลับมา เอ๊ะว่าแต่ PVP นี่คืออะไรเนี่ย เอ๊ะติด โอ้โห ทำไมมันไม่ มันเหมือนกับหัวขี้เกียจอะ หัวขี้เกียจ นี่มันเครื่องปั่นนี่หว่า โอ้ jeez เมื่อกี้เราบินมาตรงไหนเนี่ย โอ้โห ดูตอนท่าว่ายน้ำเนี่ย โอ้โห ถ้าเราไปวางว่ายบนบกนี่ อื้อหือ ไปที่สุญญากาศ 3 2 1 ออฟโมเลกุล บังคับเครื่องไม่ได้อีก จมน้ำเสียชีวิต แบบนี้น่ากลัว ทำอะไรนะเพื่อน น่าสนุกเลยนะเนี่ย อย่าหาลอกเลียนแบบเด็ดขาด ไม่งั้นคอของเราอาจจะถึง งิ้ว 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 <laughs> บอกแล้วไงว่าอย่าหาทำอ่ะ คือเราอยากเล่นนี่ อันนี้น่าจะแรงกว่านะ <laughs> เครื่องปั่นปี 2020 ดีนะเกือบตกแมป แกล้งเพื่อน <laughs> มานี่เลย <laughs> เพื่อนบอกจะพาไปไหนเนี่ย ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ <laughs> ขนาดเพื่อน AFK อยู่ <laughs> เคยไป <laughs> พาเพื่อนไปสังหาริมทรัพย์ เพื่อนไหน ติดนอนใต้สะพาน หาทางออกให้เจอแล้วกัน อันนี้เลยหน้าปลาไหล ลงแค่นี้ก็พอ หาทางออกให้เจอนะ อี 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 หลง แหลก ลงเครื่องต่อสู้อย่างอิสระภาพ เงี้ยว กลายเป็นเครื่องหมุนที่เต้นอยู่ตรงกลาง โอเคฮะ จบท้ายด้วยการเต้นอยู่ตรงกลางนี่แหละฮะ สำหรับคลิปนี้ฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปของช่องโอมด็อกเตอร์ด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย อีอี เวียนหัวจุงโบย